เฮ้ยนี่อะไรกันเนี่ยพวกน้อง ชุดน้องมันสวยจังวะ
โอ้โห
เห็นแล้วเดเห็นแล้วเด
อะไรแหละ
เด็กอะไรไป
อ้าว ลูกพี่ไม่มีนะ
อืม
มีไม้กวาดก็เข้ามา พี่แพ้ได้เลยนะ
กดยอมเลย
ทำไงวะ ไม่มีอะไรแล้วอย่างนี้ต้องเราจะตัวแตก
อ้าว
แค่500เองน้อง
พี่
อ้าว
โอ้ย แล้วก็ดักเลียม โอ้ตายละ ที่เริ่มเห็นล่างละ
อย่างนี้เราไปตัวแตกเลย
อ้าว
วันนี้
กัดกินกัดกิน
ไอ้ วันที่ไหนแล้ว
อ้าวเฮ้ย
มันลำฝ่าไรพอยต์ว่ะ ไอ้คนนี้มันมีอะไรที่เขากลัวได้อะ
ไม่แกอยากตายเลย
เดี๋ยวกูก็ตายเลยดิวเองเนี่ย
ไม่แกอยากตายก็นั่นแหละไม่แกอยากตาย
6,000แล้วนะ
ก็ดีอะ
6,000แล้วนะน้อง
ตายนะ
อืม
โรคหัวใจอะ
อุ้ยแต่ที่ในสุสานไม่โดน
รอดแล้ว
ไม่เห็นไคเซอร์เป็นโรคหัวใจตายน้องก็เป็นอย่างนั้นนะน้องก็เป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวบอลก็ระเบิดกูเองเนี่ย
มาแล้วไซเบอร์เอ็นดากอน
ไม่ลามายูเบลดูแล้วก็ตาย โดนพาวบอลระเบิดตาย
ยูเวลยืนนิ่งเลยลำดู
ยืนดูยืนลำ
ให้กูเสียเวลา
คนบอกมันงดงามมากเลยว่ามันแค่ลำก็โชว์มันก็ตาย
กูเท่มากเลยโคตรหล่อแล้ว
ยืนนิ่งดู ยืนลำโชว์อะ
เหลือ5,500แล้วนะ
นะหมดนะตายนะ
อืมไม่กลัวนะ
ตายนะตายนะตายนะ
อืมไม่ไหว
เฮ้ยจำมาได้จริงเลย
เป้าบอลมันมาแล้ว
เอ้ยก็ผิดโอ้หัวใจบอลไปแล้วบอลกูไหลไปแล้ว จังหวะไหลไปเลย
ถ้าน้องเข้าที่ไม่ตายน้องตายนะ
ไหนกดมาแล้วกดมาเลย
คืออะไรอ่ะ ตีตรงปะเนี่ย
เอาเลยน้องพี่จะระเบิดละ
ทำอะไร
แค่
ไปแล้ว
ดราก้อน
อ่ะน้องไป
จะระเบิดตัวตายแล้ว
ไปโชว์ไป
แล้ว
มีอะไรกูสิงบ้าง อืม
4,000 6,000
ที่บีบไปงานหรอกเนาะ
อุ้ยน้องจะดับต่อยพี่ตายจริงเหรอ
<chuckles>
ด้วย
เออ ต้องกระต่อยพี่ตายจริงๆเออ
นี่
เออไม่ตายต้องตายนะแค่นั้นแหละ
<chuckles>
ตายต้องตาย
เออมาแล้วมาแล้วอะไรนักหนา
นี่คนใหญ่แล้ว
ไซเบอร์ดราก้อน
<laughs> ก็ยอมแลกเลย
ทิกเกอร์
เอ้ย
ใช่ <laughs>
โอ้ไม่เจอมันโลด เหี้ย
อุ้ยเนเกต
นี่เอาไปหมดเลย
อ่า
เคลียร์ทางเรียบร้อยว่าง
<laughs>
<chuckles>
อ้าว
อ้าว
เอาตายบอกเวทโอ้ตาย
อ้าวโอ้
ใบ
เหี้ยไม่ยอม
อุ้ยเนเกติเกอร์
เอ้ย
ไอ้น้อง
ไอหมอนี่มันไม่
<chuckles>
แกน้องแกทาง
แค่ได้เรื่อยๆเลยเนาะ <chuckles>
ไม่มี
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
บ้านะรอดไปยังไงกัน
นี่มีอะไรอยู่บนมือเปล่า ไม่มีอะไรบนมือ
คาสเซเรียว
หมดแล้ว
โอ้ยไม่มีแล้ว
คาสเซเรียว
อ่าเรียบร้อย
แพ้เลย
เอ้ยบ้าละ
อืม
ไม่ยอมใจจริงงดงามมาก
งามมากสวยงามจริงเลย <laughs> สองที่เป็น
<chuckles>
<laughs> โอบลิกบลู
<laughs>
<chuckles>